สวัสดีครับ จุงกระแมวบองประโอนกรุกเนียแซมไซทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube ของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ครับผมนะครับมื้อนี้นะครับ ก็ช่วงเวลาเย็นๆแล้วนะครับ เราก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมหลังจากที่นะครับเฮาได้กลับมาจากนะครับ การทำความดีนะครับ บอสโจพาไป มอบ นะครับของที่บริจาคมานะครับผมที่โรงพยาบาลมหาสารคามนะครับ กลับมาถึงแล้วนะครับ ก็ฉีดแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลเรียบร้อยครับผมสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมที่เขามาเบิงนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ผม หลังจากที่ไปเฮ็ดภารกิจมาเรียบร้อยนะครับ ผมฮะ ชื่อ คลิปว่า <coughs> ทำดีไม่อายใครนะครับผม นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมฮะภารกิจ เรียบร้อยนะครับ สำหรับภารกิจที่ไปมอบของบริจาคนั่นเอง ตอนนี้ก็ถึงยูโดมแล้วครับอยู่แถวๆนี่ครับหอพักนี่แหละครับบ่ได้ไปใส่เนาะ เขาก็ อยู่ มอแม่แม่ไปใส่บ่ได้ครับผม ครับเนื่องจากไปไหนไม่ได้ ก็เลยอยู่นี่แหละครับผมครับออกไปได้อยู่ครับแต่ก็ไปได้บ่ไกลครับผมแล้วก็ต้อง save ตัวเองด้วยครับ เนี่ย บรรยากาศที่อยู่ในโดมครับพี่น้องอุ้ยสุดยอดอีหลี ลมก็มีมากครับผมแล้วก็ยังมีเมฆครึมๆอยู่ครับ แล้วก็ ยัง เหมือนแบบว่าฝนกำลังจะตกอยู่นะครับ ก็ครึมๆอยู่ครับผมพี่น้อง บรรยากาศข้าวสวย เบิ้งคลิปครับพี่น้องเบิ้งคลิปสุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวสิแผ่นกล้องหลังให้เบิ้งนะครับผม นี่ครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงโอ้ยสุดยอด <coughs> นี่ครับ ทุ่งนา ข้าวเขียวขจีโบย กับบรรยากาศท้องฟ้าอึมครึมอึมครึมในบรรยากาศตอนที่เย็นๆครับผมนั่นทางด้านครัว ทางพุ่นคือมีอหย่างกันเนาะ ย่างไปก่อน คือจังเห็นผู้ใดแวบๆอยู่ข้างสระ ครับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ได้ มีไมค์กันสั่นครับผมนะครับอาจจะ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวบ้างนะครับผมสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับที่กำลังรับชม ครับต้องขอกราบประทานอภัย <laughs> อีหยังนี่เอา
หามหัว
แม่นุ้ย เฮ็ดหยังนั่น
ให้อาหารปลาค่ะ
อาหารปลาจังไดมันบ่คือบ่แม่นอาหารปลา
เอา
ปลาได้กินบ่แม่นธรรมดาเด้ปลาน้องนี่
เออ
คันบ่พิเศษอีหลีบ่ได้กินเด้
ปลาพิเศษเลยนะ
แม
โอ่
น
้
ปลาจ๋า
เนี่ย
เรียกปลา
เบิ่งครับอาหารปลาครับพี่น้องอาหารปลาคือหลากสีแท้บัดนี้
เปาขอเลขบัญชีใหม่หน่อย พี่นุช เปาขอเลขบัญชีหน่อย
มาดิ
ได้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 
กินได้เลย
มาตอดแล้วมาตอดแล้ว
ถ้าปลานิลมันกินได้เดี๋ยวปลานิลมันปากกว้างนะ
เอาเดี๋ยวให้ผมสงสัยแม่นหยังคือเอาไปให้ปลาคือจังบ่แม่นอาหารปลาไหม
ไม่คือความหมายน่ะมดมันเข้า
กินไปแล้ว
กินไปแล้วเราก็กินไปแล้ว
บอกแต่ว่ามันหลายกับว่าโลดเนาะ
มันหลายกินไม่ทัน
โอ้ยผมก็ว่าจะเครียดอีหยังเพิ่นแล้วไปเทขนมเพิ่นถิ่ม
ไม่ถ้า บ่ได้ว่าเครียดว่าขมก็คือ ส่วนหนึ่งเฮาก็กินแล้ว ของหมู่นี่เก็บไว้โดนบ่ได้เด้
แม่นบ่
มัน
แบ่งหลายคนแล้ว
มันสิอันเอียงก็มันสิเป็นกินสาบๆแม่นบ่ เพราะว่า
อากาศมันเข่ามันบน
อากาศมันเข้ามันอันนี้เนี่ยมัน
โอ้ปลาดูตัวใหญ่เด้นั่นน่ะใหญ่กว่าฝ่ามืออีกพุ่นน่ะโอ
แต่มันกร้อบอร่อยอยู่
ปลาพอสงกรานต์ได้กินข้าวแตนยายปวง
น่า
เฮ้ยตรงนั้นมันเป็นหู้อย่างไงเบิ่งด้วยตัวบักไง
หูหนู
เอา โอ้ย แม่มันเป็นหมากไปมันเป็นดอกไปหมากแค่
นี่ครับสระนี่ตั้งแต่ริเริ่มมาครับผม
ยายแม่นุ้ยหยิบยอดมานึ่งปลาอยู่
ตั้งแต่ผมเข้ามาแรกๆครับผม ก็ได้เห็นแต่พ่อสระนี่เลยกำแพงก็กำลังสร้าง ตอนนี้กำแพงก็เสร็จแล้วนะครับโรงครัวก็เสร็จแล้วสระก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็
มันกินได้อยู่เด้ล่ะ
มีปลานะครับมีปลา
มันต้องรอให้มันเปื่อยก่อนให้มันยุ่ยก่อน
เลี้ยงไว้นะครับ ปลานิ่นโตซ้ำฝ่ามือครับพี่น้องโอ้คักแท้ โอ้ยข่อยละตกใจเบิดว่าแม่นุ้ยเฮ็ดอิหยังคือมาเทขนมเพิ่นทิ่ม เดี๋ยวโอ้ยศูนย์หยังไอ้เพิ่นเอา
ไม่ได้ศูนย์บ่ได้ศูนย์
บ่แม่นดอกคันบ่ศูนย์สิไปเททิ่มเฮ็ดหยังเอ้า
ก็คือ เฮามันหลายกินบ่ทัน มันสิถ้าเก็บไว้โดนเนี่ยมันสิสาบๆคือก็แบ่งกันกินไป
จุ๊บก่อนเอาโพดโพก่อน
โอ้บอกไงมันสิอับ
แล้ว มันสิอับ ของหมู่นี่คือเฮาต้องกินใหม่ๆทอดใหม่ๆ
โอ
ปวดโพดแล้วปวดโพด้
กินใหม่ๆทอดใหม่ๆ
โพด
ครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับผมสาเหตุที่ แม่นุ้ยเทขนมยายปวงนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
แม่นุ้ยเทขนมยายปวงเพราะว่า นะครับ มดเขาไปกินก่อนแล้วนะครับเพราะว่ากินบ่ทันเนาะ นี่ ก็เลยบ่เพื่อเป็นการบ่เสียผลประโยชน์บ่เสียประโยชน์คือต้องเอามาให้
แม่นสันเอาไว้ก็สิเอาทิ่มบ่ซื้อ
แม่นครับผมเอาไว้ก็สิเอาไว้ถิ่มซื่อๆ
บ่ได้เอามีประโยชน์เด้นี่นะเขาบ่ได้เอาทิ้งเด้นี่เขามีประโยชน์เด้
มีประโยชน์
นี่ครับมีประโยชน์นะครับเอามาให้ปลากินพร้อมนะบอลเนาะ
นี่
อืม
เนี่ย โอ้
ยายปวงมึงแล้วบ่ต้องเสียใจ
ครับ
เพราะว่าเอามาให้ปลากินตัว
<laughs> คือบ่ได้เครียดอีหยังเด้เนาะบอสเนาะเฮาบ่ได้เครียดหยังเพิ่นเด้เนาะ
ว้ายบ่ได้ มีหนุ่ยได้เหล่ามาเท่บ่เกี่ยวข่อยเด้อ
<laughs> เดี๋ยวไม่น้อย
เดี๋ยว
เราว่ามันหลายแล้ว
ก็สิสาวเล่าเรื่องขึ้นไปทั้งเบื้องบนอีก
เดี๋ยว เออ เดี๋ยว
อ้าว
มันหมดเจาะมันหมดเจาะมันกินหลายแล้ว
เดี๋ยวทั่วก็ลงเมนูอีกเดี๋ยวเนี่ย
เอากะเทให้กินกะเทให้กินอีหลีเนาะก็ย้อนว่าคือว่าคือ
มันมีหลายอย่างทั้งข้าวเราที่กินไม่หมดแล้วก็มาให้ปลา
ครับ
ข้าวเราด้วย
ครับ
เขาเย็น
เขามันเย็นแล้วมันอันนี้ เอาไว้
คือขนมนี่คือได้มีประโยชน์ครับได้เอามาให้ปลากินต่อคือสาเหตุก็คือมดขึ้นแล้วแล้วก็เรากินไม่ทัน
อากาศมันเข่าแล้วมันนุ่มไหม
ใช่
มันหยาบโมเมนต์มันนุ่มมันหยาบ
เออ มันหยาบมันนิ่มอากาศมันเข่าแล้วมันเป็นแบบ
เนี่ย นะครับ
เดี๋ยวตัวในปากข่วงมันก็กินได้อยู่
กินบ่ทันเบ้ ย
นั่นน่ะเบิดแล้ว
เออเดี๋ยวมันก็ตอดไปเรื่อยตอดไปเรื่อยมัน
เอามีหอดปลาดุกไหมปลาดุกบักไงเลย
โอ้นี่ได้กินเยอะบ่ต้อง เพราะว่าเราอุ้มไม่ไหว
ข้าวมันละลายเดี๋ยวมันก็กินได้
ปลาดุกซ้ำแขนเพิ่นไหม โอ้
มาดิ
เกี้ยวปลาสลิดมาปล่อยพร้อม
ปลาดุกปลาดุกนั่นน่ะ
นี่
ใช่มีปลาสลิดพร้อมอยู่
นั่นน่ะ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 
จากพันตัวหมูเรามาปล่อยจำได้อยู่
ปลาดุกตัวบักไง
มีปลาดุกปลาสลิดปลานิลบอกพ่อมาปล่อย
ปลาตะเพียน
เนี่ย
เดี๋ยวน้องลำเพลินเอาโยนให้ปลาเลย หมดยัง
ยังนี่ไง
เดี๋ยวมดมันขึ้นนางแม่เขาล่ะ
เขาเอาให้แล้วค่ะ
ตุ้มใส่ล่ะมันคือว่า
ข้าวมันไม่ลอยเด้ ข้าวมันไม่ฟูเด้
นี่ครับบอสกับน้องลำเพลินก็มาร่วมให้ด้วยนะครับยายปวงบ่ต้องเสียใจเด้อ
ครับเออ หมอนหมดขึ้นหมดขึ้น
มดขึ้นครับมดขึ้นครับพี่น้องนะครับ
มันหลาย อ่ะโยนให้
นี่
เรา
ปลาลูก
เพลินโยน
น้องลำเพลินโยนโยนเอ้
โยน นี่
ย
โยนไกลเนาะ
มือหน่อยๆ
เออโยนไกลเนาะ
ครับ นี่คือสระพอสงกรานต์นะครับ
นี่แน่
ที่เพิ่นมาปล่อยปลาตั้งแต่เริ่ม แรกๆเลยครับบ่ทันได้มีปลาพอสงกรานต์แหละครับเอามาปล่อยนะครับตกเช้ามากิจวัตรประจำวันของพอสงกรานต์ก็คือเข้ามาฮอดปุ๊บสิถามลูกๆก่อนเลยว่า คันพ่อสร้างก็ ให้อาหารปลาเราไปคันพ่อเพิ่นเข้ามาสวยแน่นะครับก็ให้ตลอดครับแต่ก่อนตอนนี้ก็มี
พี่ช้างอะไรเกี่ยวตรงสายไฟดึงออกอย่างนี้เด้อ
อ๋อหญ้าบ่ครับ ครับเดี๋ยวไปดึงออกให้ครับ อ๋อมันหญ้าเครือตำลึงตัวนั้น
ไม่ใช่เพียอะไรอะอีกา
เชื่อหมากอะไร
อีกา
ปลาตัวใหญ่เลยครับปลานิ่นโตซ้ำฝ่ามือนะครับพี่น้อง ปลาก็ประมาณ5 เดือนแล้วครับนี่
ที่รถจวด
จวด
แม่ ยายพวงเจ้าแม่ยายพวงเจ้า
เนี่ย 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 <laughs> โอ้
ปลาตัวน้อยๆมันก็ค่อยๆ
กระบุญหลายเลยตัวซื้อมาให้ปลากินไหม
ครับ
ปากมันอันนี้อะปากมันเล็ก
เออ
มันให้เขามันเปื่อยก่อนมันก็มาหักตรงนี้เลย แล้วมันก็กินได้อยู่เลย
โอ้ตอดอยู่ครับตอดปากเนี่ย
กินเดี๋ยวมันตอดไปเรื่อย พอเต็มแสบยายปวงเนาะ
คือ
เดี๋ยวมันก็สิ
พี่น้องนะครับผมมาสำหรับคลิปนี้นะครับผม นะครับใครที่ชมแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมฮะให้ทุกท่านมีความสุขและมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนะครับผมนะครับทางช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่มากดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe อย่าลืมครับผมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานแมวล่านะครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับจุงกระบายบายเฮล